สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำชาดอกชบานะคะ เมื่อกี้เดินเก็บดอกชบามานะคะ นี่เลย หน้าบ้านปลูกไว้หลายต้นค่ะ ก็วิธีทำก็ง่ายๆนะคะ เมื่อเราได้ดอกชบามาแล้วนะคะ แล้วก็เอามาเด็ดเกสรออกค่ะ อันนี้เฟิร์นจะนำไปอบนะคะ แล้วก็เอาก้านเขียวๆด้านล่างเขาออกนะคะ ว่างๆอยู่บ้านนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีดอกชบาก็ลองเอามาทำดูนะคะ นะคะ เด็ดออก เด็ดเกสรออก เลือกดอกที่เขาสมบูรณ์นะคะ ไม่เหี่ยวไม่เฉานะ เอาดอกสดๆมานะคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ดอกชบาก็เด็ดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใส่หม้อนะคะ แล้วก็จะไปอบกัน แล้วก็จะใช้อุณหภูมิประมาณ 50 องศานะคะ แล้วก็จะตั้งเวลาไว้ที่ประมาณ 1 ชั่วโมงพอดีนะคะ อันนี้ตั้งได้ 60 นาที แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง นี่ค่ะ อันนี้ผ่านไป 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ ดอกก็จะมีแบบก็จะแห้งนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้แห้งสนิทนะคะ หยิบดูเขาก็จะยังนิ่มๆอยู่นะคะ แต่ว่าพวกกลีบอะไรเขาก็จะเริ่มกรอบๆแล้ว หลังจากนี้นะคะก็จะอบต่ออีกประมาณ 2 รอบนะคะ ก็จะเป็น 2 ชั่วโมง รวมทั้งหมดก็ 3 ชั่วโมงพอดีนะคะ อันนี้ก็คือครบ 3 ชั่วโมงแล้วนะคะ ตอนนี้แห้งแล้วนะคะ มีความแห้งแล้วก็กรอบนะคะ แล้วก็จะเอาไปเก็บใส่ขวดโหลเอาไว้นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ชาของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เฟิร์นก็เติมน้ำร้อนนะคะ แล้วก็ชิมแล้ว รสชาติเขาก็จะจืดๆนะคะ ไม่ค่อยมีรสชาตินะคะ พอทิ้งเอาไว้ก็น้ำของชาก็จะเริ่มกลายเป็นสีแดงๆ อมม่วงนิดๆ สีชมพูอะค่ะ สดชื่นดีนะคะ ก็เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ถ้าที่บ้านมีดอกชบา ขอบคุณนะคะ